บัดนี้มายุ่งกับของข้าเจ้า
หัวแม่มือแดงหมด
แมงวันนี่นะ ภาคเหนือเวลาเปิดมีงาน มีประเพณีอะหยังเปิดจะล้อมงัวล้อมควายเจ้า แล้วเขาจะมาสู้กันเพื่อจะเอามาลาบดิบมากินเป็นลูกหรือจะเอาไปคั่วไปทำซุปก็ได้นะเจ้า
แม่นครับ
สวัสดีเจ้า
ครับ
กาสะลองกินสปะเจ้า
อ้ายสตางค์กินสปาครับนี่ครับ
<laughs> วันนี้เขาจะไปมากินซอยจุกันนะเจ้า ปีปีตั้งบ้านเคยกินกันก็เจ้าแล้วก็ชอบกันก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเจ้า มาวันนี้จะมาเจิมกันเลย ขอล่างคอก่อน
น่า
อืม
ปัดท่อ
มา จนแก้วเจ้า
ของปีเก่ามาตัวเอง ไอเน่นเขาห่อไอเน่น
อ่ะจนแก้ว อ่า กินน้ำเปล่าเสียงอย่างเป็นจะอันนะ
มาอี มาจะได้กันเนี้ย
เดี๋ยวเขาจะกินกันแล้วนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นซอยจุ เนื้อจ้ะ เนื้อเน้นๆ
เออ เอาเลยเอาเลย
ไอ้ก็เอาเลยไอ้เอาเลย
เดี๋ยว อันนี้มันต้องห่อครับต้องห่อจีอี
อืม เอากะ
หวานก็
เนาะ
เอานี่ห่อจีอี นี่
อ๋อ
นี่แล้วก็ใส่อี
เออกะ
แมนเอากำใหญ่ๆเลย
อ่ะกำยังไง
ได้ละเข้าปากเลยก่อนนี่ นี่ครับ นี่
อ๋อ เปิดใส่สามจานอีกะเจ้า
แมน
อ๋อ แล้วก็ อืม
อืม
เป็นไง
มา
อืม
เอาหำเอาหำ
อืม เหนียวเหมือนกันเนาะ เหนียวเหมือนกันนะ เราจะกินกับ ถั่วอันนี้เป็นห้องถั่วอย่างเนาะ
เอาฟักเงาครับ
ถั่วฝักยาว มีมะแตง
มาแตง
มีผักกาดขาวอะไรอย่างนี้
ผักกาดขาว หอมปอมเปอร์ครับ
ผักหอมป้อมเปอร์
แม่นมาแม่นหุ้นเนอะนี่นะ
คนเมืองเปิดห้องหอมผักหอมป้อมเปอร์ อันนี้เหรอ
อ่าอันนี้มันแน่ใจ
ผักชีลาวเจ้า
ผักชีผักชีลาว จะบอกฮู้ว่าบ้านห้องอย่างนะ
อืม ปีปีตั้งบ้านชอบกินเนื้ออี้มาได้ก็ว่าเนี่ยเป็นสามจั้นเมื่อกี้เจ้า บอกน้องเลยเนอะ ต้องชอบกินทีละอย่างเกี่ยวง่ายดิ
อันนี้เป็นห้องมันอย่างก็
เพี้ย
เพีย ใส่เพียตัวครับขมขนาดเหมาะ
เตาเพี้ยต้มก่อนแล้วก็เอามาใส่กับน้ำจิ้มเจ้าเหมาะขนาด
ใครจะมาต้มก็ได้นะครับ
แม่
นี่ เอ๊ะ อืม
เหมาะกะ
งึบงึบงับงับงึบงึบงับงับ
งึบงับงับ
มาน้องกาสะลองแก้ขาวหน่อย
แกเขาเก่ง
อันนี้ไปเอาน้ำรองครับนะครับนี่ กินไปได้ไปได้เนี่ย แผ่นไปเลยสิ
อืม
แมงวันนะครับ
กลิ่นของจะอี้มันตึงมาเนาะ
ครบเลย มาแตง
มาเตง มาเตง
อืมมาแตง มาแตง
อืม ลองกินตั้มมาได้
เผ็ดครับผม หัวปูมด
น้ำมะล้ำขนาด เนี่ยมันถึงสดขนาดเนาะ
มัน นู่นยังเด้งเลย
บัดนี้มายุ่งกับของข้าเจ้า
หัวแม่มือแดงหมด
แมงวันนี่นะ อืม การกินจะอี้นะเจ้ามันบ่ได้ผิดเพราะว่าภาคเหนือเวลาเปิ่นมีงานมีประเพณีอะหยังเปิ่นจะล้มงัวล้มควายเจ้าแล้วเขาจะมาสู้กันเพื่อจะเอามาลาบดิบมากินเป็นลูกหรือจะเอาไปคั่วไปทำซุปก็ได้นะเจ้า
แม่นครับ
ล้ำก่อ
เนาะ
แต่เผ็ดมากเลยล้ำแต่เผ็ดมากเลย อืมมา
เนาะ
แล้วตีบ้านปีปีน้องๆก็กินจะอี้ก็กินดิบได้กันก็เจ้าจ่วยคอมเมนต์บอกกันได้นะเจ้าใครชอบใครมาชอบบอกน้องได้นะเจ้าแล้วสุดท้ายนี่ คลิปหน้า ถ้าใครอยากให้น้องสองคนเนี่ยกินอะหยัง สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะเจ้าเดี๋ยวจะลองไปดูแล้วก็ลองไปหาวัตถุดิบอะหยังมาเนี่ยกินดูนะเจ้าในคลิปหน้าสำหรับวันนี้อิ่มหรือยัง
อิ่มแล้วครับ แต่บัดนี้ลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพจกินสปะนะครับของเฮา
วันนี้ไปแล้วเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ